พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ทรงพระกรุณาโปรดพระราชทานพระบรมราชูปถัมภ์พิธีทำบุญอายุวัฒนมงคลเจ็ดรอบ แปดสิบสี่ ปี เจ้าประคุณสมเด็จพระมหาธีราจารย์ กรรมการมหาเถรสมาคม อธิบดีสงฆ์วัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม ที่พระอุโบสถวัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม เขตพระนครกรุงเทพมหานคร พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระราชทานน้ำสงฆ์และเครื่องสักการะ ถวายแด่เจ้าประคุณสมเด็จพระมหาธีราจารย์ กรรมการมหาเถรสมาคม อธิบดีสงฆ์วัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม โดยในพิธีทำบุญอายุวัฒนมงคลเจ็ดรอบ แปดสิบสี่ ปี โดยมีพลอากาศตรีสุพิชัยสุนทรบุระ รองเลขาธิการพระราชวัง อัญเชิญน้ำสงฆ์ผ่านพุ่มดอกบัว ผ้าไตร และเครื่องไทยธรรมพระราชทาน ถวายแด่เจ้าประคุณสมเด็จพระมหาธีราจารย์ พร้อมกันนี้พลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์ประธานองคมนตรีถวายพัดรองที่ระลึก โดยมีพระเถระคณะสงฆ์ข้าราชการเจ้าหน้าที่ ตลอดจนพุทธศาสนิกชนร่วมในพิธี เจ้าประคุณสมเด็จพระมหาธีราจารย์ประสิทธิ์เขมังกโร บรรพชาเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเอ็ด ณ วัดยางน้อย ตำบลก่อเอ อำเภอเขื่องใน จังหวัดอุบลราชธานี ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหนึ่ง ได้รับการอุปสมบทเป็นพระภิกษุ ณ พัทธสีมาวัดจักรวรรดิราชาวาสวรมหาวิหาร โดยเจ้าพระคุณสมเด็จพระธีรญาณมุนีทีปุณณกะมหาเถระเปรียญธรรมเก้าประโยคขณะดำรงสมณศักดิ์ที่พระธรรมธีรราชมหามุนีเป็นพระอุปัชฌาย์ มีคุณหญิงเนื่องบุรีนวราช และหม่อมเจ้าสุภาสวัสดิ์หม่อมเสมอสวัสดิวัฒน์เป็นเจ้าภาพอุปถัมภ์ในการอุปสมบท เจ้าประคุณสมเด็จพระมหาธีราจารย์เป็นอธิบดีสงฆ์วัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามองค์ที่สิบหก เป็นพระนักพัฒนานักปฏิบัติผู้มีวิสัยทัศน์กว้างไกลและมีบทบาทสำคัญต่อการสืบทอดพระพุทธศาสนาของคณะสงฆ์ไทย ทั้งในประเทศและต่างประเทศ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเก้า ร่วมกับคณะสงฆ์ไทยในสหรัฐอเมริกา เก้า รูป จัดตั้งองค์กรการประชุมสงฆ์ไทยปฏิบัติศาสนกิจให้ชอบด้วยกฎหมายและพระธรรมวินัยเพื่อประโยชน์สุขแก่ชาวโลก ได้รับอนุมัติจากทางการสหรัฐอเมริกาในชื่อสมัชชาสงฆ์ไทยในสหรัฐอเมริกา ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า เป็นประธานโครงการสร้างวัดนวมินทรราชูทิศเฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรรัชกาลที่เก้า ในดินแดนพระองค์เสด็จพระราชสมภพ ปัจจุบันเจ้าประคุณสมเด็จยังดำรงตำแหน่งบริหารกิจการคณะสงฆ์อีกมากมาย อาทิ กรรมการมหาเถรสมาคม ประธานคณะกรรมการฝ่ายสาธารณสงเคราะห์ของมหาเถรสมาคม ประธานสำนักงานกำกับดูแลพระธรรมทูตไปต่างประเทศ และประธานกรรมการอบรมประชาชนกลางเป็นต้น